สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับเบียร์น้อยซอยตันครับ เอาคลิปนี้เอามึง ยันม่านะครับรุ่นสามตัน น่าจะสามตันครึ่งนะหรือเปล่าครับรุ่นนี้ครับผมคิดว่าน่าซีแมนครับ มันดูแบบสวดทรงดูเหมือนจะ ใหญ่กว่าเจ้า เค เอ็กซ์ นิดหน่อยหรือเปล่าครับ ดูสุดจากสวดทรงนะ นานๆที่มาเจอมาพอครับ ครับยันมาครับ ใหม่ๆเลยนะครับนี่ ใหม่แกะกล่องครับ ยันมาเสียนุก นี่ครับโอ้ เนี่ยครับขนเศษใหม่ ไปทิ้งครับ เคลียริ่งพื้นที่ ประมาณ เท่าไหร่เนี่ย ประมาณสองไร่ได้ครับสองไร่ นี่ครับ เพิ่งแกะกล่องมาได้ไม่นานครับ สีบุ้งกียังถลอกไม่หมดเลยครับ นี่ครับตูดตูดก็ยังไม่ลายนะครับแค่เปื้อนโคลนนิดหน่อยครับ นี่ครับดูดูสวดทรงครับ สวดทรงช่วงแท็กนะครับ ผมว่า เหมือนมันจะยาวกว่าคูโบต้าหรือเปล่านะดูนะ แต่ว่า ใช่ไหมครับ แต่ว่า roller roller มีเท่ากันนะ roller กับ carrier นะช่องล่างน่าจะเท่ากัน แต่ว่าดูเผินๆเหมือน มันจะยาวนะแต่ว่า แต่ว่าพวก roller พวก carrier ครับมีเท่ากันนะ ข้างล่างก็สี่ครับข้างล่างข้างหนึ่งเอ้ยข้างบนก็หนึ่งนะ ดูใบผ่านนะครับใบดันเขา โอ้ทานนะครับทำมาใหญ่ๆเลยครับตวงเอ่อตรงเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อเหล็กที่ว่าไปเชื่อมกับผ่านนะครับ อืมใหญ่เลยนะ แล้วก็ตูดสั้นครับ ตูดสั้นกว่าเจ้า เค เอ็กซ์ นะ ตูดจะไม่ยื่นจากแท็กนะ แต่ว่าเจ้า เค เอ็กซ์ จะยื่นออกนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว U นะ U สามหก ก็จะไม่ยื่นเหมือนกันนะ เนี่ยดูครับส่วนทรงกระทัดรัดดีนะ ถามว่าใช้รุ่นไหนดีนะครับมันก็ จะพูดยังไงครับมันมันอยู่ที่กับคนชอบครับผม อยู่ที่ ผู้ใช้งานชอบนะครับ ว่าชอบรุ่นไหนนะครับ แต่ว่ามันใช้ดีไหมมันก็ มันก็น่าจะมันใช้ดีหมดทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าถามว่า ต้องต้องลองดูครับ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ เราดูแลมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่นะครับ จะใช้งานได้นานก็ขึ้นอยู่กับที่เราดูแลนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านรถขุดเท่าไหร่นะ พลาดตรงไหนผมก็ กราบขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เล่าสู่กันฟังครับ อืมมีเสียงถอยด้วยนะ แต่ว่าเนี่ยครับ ก็ ถ้าเปรียบเทียบนะ บุ้งกีน่าจะน่าจะใหญ่กว่าเจ้าเค้ก นิดนึงนะ นิดนึงแต่ว่าสี่ฟันเหมือนกัน โอ้ทรงสวยอยู่นะ เจ้ายันมานะ ถือว่า เออ ทรงเขาโอเคอยู่นะครับ ใครที่มีข้อมูลรุ่นนี้นะครับก็ รีวิวเล่าสู่กันฟังได้ครับผมอ่า อ่าก็ดูจากการทำงานนะครับ สวดทรงนะ ก็ทำงานได้คล่องดีเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างว่าครับอยู่ที่คนชอบครับว่าเราชอบรุ่นไหนครับผม ชอบรุ่นไหนก็จัดรุ่นนั้นครับ เราเคยใช้งานรุ่นไหนมานะครับก็ อ่ะว่ากันไปครับ โอ้โอ้โอ้ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ <laughs> อืมเกือบหลุดมือครับเกือบหลุดมือ โอ้ชอบครับชอบ ชอบตรงบูมอาร์มครับ ดูแบบดูแบบมัน มันหนาดีนะครับ ดูดูไอ้ทรายอ่ะต่อต่อหัวใหญ่ครับ ใหญ่นะดูใหญ่ดี นี่ครับท่านผู้ชมลองดูครับ ผมผมคิดไปเองหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่ามันมันน่าจะใหญ่ นะครับช่วงบูมบามนะครับมันน่าจะใหญ่กว่าเจ้า เค เอ็กซ์ นะ น่าจะสามตันครึ่งนะใช่ไหมครับใครรู้ข้อมูลก็ คอมเมนต์บอกผมได้ครับ คอมเมนต์บอกกันได้ ใหม่แกะกล่อง นี่ครับอุ้มไป นี่ก็ ฝนลินๆนะครับ นี่ครับรถดำก็ลื่นนะตอนผมขึ้นมา นี่ก็เท่าแก่ครับเองครับ เสียนุก แกก็มีอีกคันนะครับ อีกคันแกเป็นเค้กศูนย์สามสามนะครับคูต้า อันนี้ ไม่แกะกล่องนะครับ เพิ่งแกะกล่อง หาได้ไม่นานนะครับคันนี้ นี่ครับ โอ้ลงเม็ดแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะขออนุญาต ตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ เดี๋ยวเขาล่มก่อนครับ อ่าก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ผม ผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่าผิดพลาดข้อมูลประการใด ผมก็ต้องขอ กราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่า สวัสดีครับ